จิตใส เป็นบุญ จิตคุณเป็นบาป จิตใส นั้นเป็นบุญ จิตคุณนั้นเป็นบาป ใครทราบบ้างไหม
ค่ะขอกราบนมัสการพระครูจริยสารธรรม เจ้าคณะอำเภอนาด้วง เจ้าวาดวัดป่าจริยธรรม ผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติประจำจังหวัดเลย คลื่น FM 96.50 MHz ค่ะ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อบัวเรียนพุทธสโร เจ้าวาดวัดป่าสะพานสอง ผู้อำนวยการสถานีวิทยุแสงธรรมส่องใจคลื่น FM 95.75 MHz จังหวัดตากค่ะ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่กำลังรับฟังรายการอยู่ขณะนี้ แล้วก็สวัสดีมายังท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านนะคะ ก็พบกับดิฉันดร.นิวา อ้วนศิริค่ะ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลนาด้วงจังหวัดเลย ในรายการใจใสกายสุขค่ะก็มาพบกับท่านผู้ฟังในช่วงเวลาดีๆเช่นเดิมนะคะ เช้าๆอากาศดีสดชื่น ตื่นเช้าขึ้นมาทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ฟังรายการวิทยุเพื่อสุขภาพค่ะ รายการใจใสกายสุขค่ะในช่วงเวลา 7:30 น.ถึงเวลา 8 น.แล้วก็ไปทำงานกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะช่วงนี้ สุขภาพกายใจเป็นอย่างไรกันบ้าง ถามกันทุกวันค่ะ ท่านผู้ฟังเพื่อที่จะได้เช็คความรู้สึกอารมณ์ แล้วก็การรู้ตัวค่ะ อย่างน้อยรู้ตัวหนึ่งที่เรายังสงสัยตัวเอง หลังจากที่ ดิฉันได้พูดคุยกับหลายๆท่านนะคะ ไปคลินิกก็จะมีผู้คนมาให้คำปรึกษา มาพูดคุยกันในเรื่องสุขภาพว่าอาการเป็นอย่างนี้อย่างนั้นโควิดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ยังข้อสงสัยตัวเองนะ แสดงว่าเราก็ไม่มั่นใจว่า เราโควิดแล้วหรือยังนะคะ เป็นปกติค่ะ ท่านผู้ฟังว่าไปที่ไหนตอนนี้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดได้เลยว่า ให้ระวังว่าทุกคนสามารถที่จะแพร่เชื้อโควิดแม้แต่ตัวเรา การถามตัวเองแล้วก็สงสัยเป็นเรื่องที่ดีค่ะ แต่ว่าเมื่อสงสัยเราต้องหาคำตอบถูกไหมคะ เราต้องถามต่ออีกในบางท่านที่ถามว่า เอ๊ะ ตอนนี้โควิดแล้วหรือยัง เพราะมีอาการแบบนั้นแบบนี้นะคะ แบบโอ้ จมูกมันเหมือนจะไม่ได้กลิ่นนะ แต่พอไปดมๆกินกาแฟนี่มันก็ยังหอมอยู่ น่าจะไม่ใช่นะคุณหมอนะคะ ก็พูดคุยกันเล่นๆ แบบสนุกสนาน แต่ดูด้วยแววตานะคะ เนื่องจากใส่หน้ากากอนามัยคุยกันเนาะ ก็ยังเห็นแววของความกังวลอยู่นะคะ ท่านผู้ฟัง เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านผู้ฟังคะ การที่เราวิตกกังวลเนี่ยถ้าวิตกกังวลน้อยๆเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนของมนุษย์ที่เราจะดำเนินชีวิตเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่กังวลไม่กลัวอะไรเลยเนี่ยเราก็จะใช้ชีวิตแบบประมาท คือเมื่อไม่กลัวอะไรเราก็ไม่ระวังอะไรอย่างเช่นโควิดเหรอชาวบ้านชาวเมืองพูดไปไม่เป็นความจริงหรอกไม่เห็นน่ากลัวไปไหนเราก็ไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่รักษาระยะห่างอยากไปไหนก็ไปอยากเลาะไหนก็เลาะถ้าแบบนั้นน่ะคืออันตรายนะคะเป็นลักษณะของความที่ไม่มีความวิตกกังวลเลยเนี่ยไม่ใช่ ไม่ถูกต้องอาจจะใช่ของเขาแต่อาจจะไม่ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ากังวลอยู่นะกังวลน้อยๆซึ่งว่าเป็นภาวะปกติของความเป็นคนของความเป็นมนุษย์ก็คือเราก็ระมัดระวัง เรากลัวว่าจะติดเราก็ใส่หน้ากากอนามัย เรารู้ว่าโรคนี้ติดเชื้อได้การไอจามตาจมูกปากเราก็ระมัดระวังไม่ให้มือไปสัมผัสตาจมูกปากเพื่อจะนำเชื้อเข้าไป ไปที่ไหนเราก็รักษาระยะห่างไว้เพื่อน้ำมูกน้ำลายกระเด็นมันจะได้ไม่ถึงเราเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจับนู่นจับนี่บ้างไหมล้างมือบ่อยๆนี่คือความระมัดระวัง ของการที่เรากลัวว่าจะติดเชื้อโควิดนะคะมันก็ควรจะสร้างนิสัยแบบนี้ให้กลัวกันทุกๆคนแต่กลัวน้อยๆนะคะแต่ถ้าหากว่ากลัวมากเลย มาจากพื้นที่เสี่ยง ไปขายลอตเตอรี่กลับมาใครๆก็กังวลคุณหมอกักตัวแล้วก็แล้ว14วันออกมาแล้วยังกลัวตัวเองติดอีกนะคะ14วันที่กักตัวเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจให้นะตรวจวันแรกแล้วก็อีก7วันตรวจอีก7วันต่อมาตรวจมันก็ผลปกติเขาก็บอกออกไปใช้ชีวิตปกติได้ก็ยังมีความกลัวความกังวลแล้วลึกๆต่อไปก็คือกลัวตายค่ะท่านผู้ฟังกลัวว่าตายไปจากโควิดจะทำยังไงยิ่งข่าวการตายคนนั้นก็ตายคนนี้ก็ตาย ยิ่งพอที่จังหวัดเลยอายุน้อยสุด45ปีก็ตายอันนี้นี่ ดิฉันเพิ่งจะ40กว่าๆจะตายไหมคุณหมอนะคะมีการต้องถามหมอด้วยนะคะว่า ใกล้ตายแล้วหรือยังนะคะอันนี้ตอบไม่ได้ค่ะท่านผู้ฟังตอบกันไม่ได้เลยว่าใครจะตายเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าหมอยังไม่รู้เลยว่าหมอเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าถามกันว่าจะตายไหมคุณหมอนะคะเอาเป็นว่าจะป้องกันอย่างไรคุณหมอไม่ให้มันติดเชื้อจะดูแลตัวเองอย่างไรดีคะเราถึงจะสุขภาพดี คุยกันแบบนี้ดีกว่านะคะท่านผู้ฟังคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยง ก็คือใน 29 จังหวัดไม่รู้ลดลงหรือยังนะคะวันนี้วันสองวันนี้ไม่ได้ติดตามข่าวครั้งสุดท้ายที่ติดตามข่าวนี่ก็ 29 จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดง ถ้าหากว่าเราเดินทางมา ในสาธารณะมีความเสี่ยงคนใกล้ตัวเราที่เราเคยไปสัมผัสเราได้ข่าวว่าเขาติดเชื้อแล้วอย่างเงี้ยเสี่ยงสูง เราก็ติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อที่จะขอตรวจเมื่อตรวจครั้งแรกแล้วไม่เจอเจ้าหน้าที่บอกว่า กักตัวต่อก่อนนะไม่สัมผัสกับใครเพื่อความปลอดภัยของคนรักเรารอบข้างเราแล้วก็ตัวเราด้วยจะได้สบายใจ7 วันผ่านไปเขาไปตรวจผลลบอีกผลลบเนกาทีฟเขาก็บอกไปไม่เจอเชื้อนะก็กักตัวต่ออีก7วันนะคะจนครบ14วันก็ตรวจแล้วไม่เจอไม่เจอก็คือไม่เจอค่ะท่านผู้ฟังเราก็ออกมาใช้ชีวิตปกติโดยใช้การป้องกันตัวเองเข้มข้นเช่นเดิมนะคะลดงานเลาะงานซุ่มก่อนนะคะอย่าไปกินข้าวซุ่มกัน ใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างล้างมือบ่อยๆดูแลสุขภาพให้ดีพักผ่อนให้เพียงพอมาทำความสะอาดบ้านช่องให้ดูให้มันสะอาดสะอ้านเป็นระบบระเบียบอากาศถ่ายเทดี ที่หลับที่นอนเอาไปตากแดดนะคะแล้วก็ทำความสะอาดไปในห้องนอนเราจากใหญ่ใยแมงมุมกวาดเก็บให้หมดการจัดเก็บดูแลบ้านช่องให้สะอาดเนี่ยมันเป็นความสุขค่ะท่านผู้ฟังและบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องได้ใช้เงินไม่ต้องไปบอกว่าโอ้ยบ้านเพื่อนมีเงินเนาะจัดบ้านได้สวยงามสะอาดจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะจัดทำให้สะอาดได้มีต้นไม้ต้นหนึ่งเรายังแต่งให้มันสะอาดได้ดายหญ้าหาขอนไม้หาโต๊ะเก้าอี้ไปนั่งสบายๆหลังบ้านหลังน้อยๆลมพัดสบายดีบริเวณรอบๆสะอาดนั่นคือบ้านที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วนะคะบ้านที่ดีที่สุดคือเราอยู่สบายเราอยู่แล้วไม่อึดอัดเราอยู่แล้วมีความสุขตามศักยภาพของเรานะคะไม่ใช่บอกโอ้ยอยากอยู่บ้านสุขสบายดีไปกู้หนี้มาสร้างบ้านดีกว่านะคะเป็นหนี้สร้างบ้าน3 ล้านตกงานอีกต่างหากทุกเลยบ้านหลังบักใหญ่ปานไหนมันก็อยู่ไม่สุขถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังการดำเนินชีวิตให้มีความสุขกับการที่จะ ทำอะไรต่างๆให้มีตามศักยภาพของเราเนี่ยมีความสำคัญและมันต้องสอดคล้องกันมันต้องไปด้วยกันจริงๆแล้วชีวิตไม่ได้มีอะไรมากนะคะท่านผู้ฟังคะการที่เราเห็นบางท่านบางคนบอกว่าตอนนี้มันทำไมทุกข์ยากจังเลยลำบากทำงานหนักแบกน้ำแบกถัง บ้านแบกถังเดินทางขายของเหนื่อยนอนดึกตื่นเช้า อะไรพวกนี้เรามองเขาว่าเอ๊ะเขาทำเพื่ออะไร จริงๆแล้วเขาทำหน้าที่ของการเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือการทำงาน ถ้าเราเกิดมาไม่ทำอะไรเลยสบายๆพ่อแม่มีให้กินไม่ต้องทำอะไรนอนตื่นเที่ยง จะนอนอีกทีตีสองตีสามใช้ชีวิตมีแต่กินกับนอน มันเปล่าประโยชน์นะคะท่านผู้ฟังคะแม้ว่ามีสมบัติมากมายแต่การสร้างประโยชน์แม้แต่กับตัวเองไม่ได้เราจะมาสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นๆได้หรือได้ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตเกิดมาเพื่อที่จะสร้างคุณงามความดีสร้างประโยชน์พัฒนาตนเอง อย่าให้ชีวิตที่เกิดมาเสียชาติเกิดค่ะท่านผู้ฟังคำว่าเสียชาติเกิดนี่มันแรงเนาะมันแรงชนิดที่เราอาจจะมองดูว่า มันไร้ค่าเกินไปเลยในศักยภาพที่เราควรจะมีควรจะทำ ถ้าหากว่าเราสามารถทำอะไรได้ทำค่ะท่านผู้ฟังทำเพื่อตัวเราก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เรามีดีพอมีเพียงพอสำหรับตัวเราหรือในขณะที่เราทำเราได้มาเกินสิ่งที่เราจะ ต้องการและ เราก็แบ่งปัน นะคะการแบ่งปันนี่แบ่งปันได้หลายอย่างเรามีความรู้แบ่งปันความรู้ให้คำปรึกษาคนอื่นๆที่เขาไม่รู้เพื่อให้เขารู้สึกมีความสุขใจได้รับการช่วยเหลือได้รับการดูแลตามสิ่งที่เราให้เพราะเรารู้มากกว่าเขาเขาจึงมาปรึกษาเราสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีทุกคนควรจะมีเพราะว่าทุกคนแต่ละคนเนี่ยค่ะท่านผู้ฟังค่ะมันเก่งไม่เหมือนกันอย่างดิฉันเรียนทางด้านพยาบาลมาศักยภาพการทำงานมา35ปีการทำงานที่มีประสบการณ์เห็นอะไรมาเยอะก็อาจจะ มีอะไรที่เรียนรู้แล้วก็สามารถให้คำแนะนำด้านสุขภาพนี้ได้ดีมีความมั่นใจแต่จะให้ดิฉันไปแนะนำในเรื่องของการปลูกผัก ทำการเกษตรเลี้ยงสัตว์ดิฉันก็ไม่สามารถเพราะว่าดิฉันก็ไม่มีความรู้ในด้านนั้นมากพอ ไม่เหมือนปศุสัตว์เกษตรกรที่เขาทำงานมาเป็น 10-20 ปีเขารู้ว่าต้นไม้ต้นนี้ชอบแบบไหนจะปลูกอย่างไรจะปลูกเวลาไหนน้ำมากน้ำน้อยจะให้น้ำวิธีไหนเขามีความรู้แล้วเขาทำได้ดีกว่าดิฉันแน่นอนเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในความสามารถของตัวเองค่ะท่านผู้ฟัง เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ทำให้เต็มที่ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีคือความชอบเราต้องชอบต้องรักสิ่งนั้นก่อนเพราะนอกจากสิ่งที่เราทำไปด้วยความสุขแล้วเพราะเราชอบแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่ดีๆจะตามมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผลลัพธ์ที่มันออกมาบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่นแต่เราดูแล้วมันมีความสุขอ่ะ มันก็เป็นเรื่องของเราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ฟังอย่าดูถูกตัวเองอย่าดูถูกคนอื่นว่าตอนนี้เขากำลังลำบากเพราะอีกอย่างเนาะอีก ข้างหน้าเราไม่รู้ว่าเมื่อเขาทำงานหนักเขามีความคิดมีเป้าหมายในใจเก็บเงินแล้วก็ทำธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วเกิดร่ำรวยมาเราอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากเขาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะท่านผู้ฟังคะ การใช้ชีวิตอยู่ให้มีความสุขทั้งกายและใจให้มีความสำเร็จในชีวิต มันต้องมีเป้าหมายและการลงมือทำสิ่งที่เราจะต้องลงมือทำเราก็ต้องรู้ให้ถ้วนทั่วก่อนว่า สิ่งที่เราจะทำนะมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เราต้องรู้เรื่องไหน ในสิ่งที่เราทำบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ทั้งหมดค่ะท่านผู้ฟังต้องลงมือทำก่อนพอทำไปแล้วเราจะรู้ว่าบางอย่างที่เรารู้มาโดยหลักการโดยทฤษฎีเนี่ยมันไม่ถูกหรอก ลงมือทำแล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นแล้วเราก็จะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความรู้ที่เรามีเดิมๆเป็นความรู้ใหม่ นั่นคือการพัฒนานะคะท่านผู้ฟังคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร New Normal วิถีชีวิตใหม่เขาจะให้ทำแบบไหน ไม่สำคัญอยู่ที่ว่าตอนนี้เรารู้ตัวว่าเราอยู่อย่างไรแบบไหน เราเป็นอะไรเราจะทำอะไรต่อเราจะทำแบบไหนเราจะลงมือทำแล้วหรือยังทำแล้วเราได้เรียนรู้อะไรแล้วเราจะพัฒนาตัวเองอย่างไรนี่คือชีวิตค่ะท่านผู้ฟังคะแล้วสิ่งที่เราได้เราก็ต้องทำให้เกิดประโยชน์เมื่อเราอยู่ใน จุดที่เราบอกว่าเราโอเคแล้ว บางครั้งเราไม่พอหรอกเราสามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยแต่เราคิดว่าจุดนี้เราสุขสบายแล้วทั้งกายและใจ มองหาสิ่งที่เราจะทำให้เกิดประโยชน์ค่ะท่านผู้ฟังแบ่งปัน นะคะแบ่งปันความรู้ความสามารถแบ่งปันทรัพย์แบ่งปันกำลังกายกำลังใจที่เรามีดูแลช่วยเหลือคนอื่นๆนั่นคือบุญค่ะท่านผู้ฟังคะเพราะว่าสิ่งที่เราทำต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะมีความสุข เมื่อมีความสุขนั่นคือบุญบุญได้มาจากการกระทำและการให้ ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะในช่วงภาวะวิกฤตนี้ โควิด -19 ที่รุมเร้าเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆท่าน ให้ทำความเข้าใจกับชีวิตของตัวเองแล้วก็สิ่งรอบข้างใหม่ค่ะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยทำให้ชีวิตเราพัฒนาขึ้น แม้ว่ามันจะเป็นลักษณะที่บอกว่าหลายๆท่านเถียงเนาะไม่ใช่เชิงเถียงก็จะตอบโต้มาว่ามันจะดีขึ้นได้ยังไงคุณหมอตกงาน อาหารขายไม่ได้ของขายไม่ออกงานเขาไม่จ้างโรงงานปิดต้องกลับมาบ้านมองหาสิ่งดีๆค่ะท่านผู้ฟัง อย่างน้อยเราต้องถามตัวเองว่า ถ้าหากว่าตกงานบริษัทปิดงานเรากลับมาบ้าน ตรวจโควิดแล้วไม่ติด โชคดีหนึ่งละ เราไม่ติดโควิดนะ ถูกไหมคะท่านผู้ฟังมันยังมีความโชคดีแต่ถ้าติดอ้าวโชคดีเหมือนกันนะเราจะได้รู้ว่าการติดโควิดมันต้องทำอะไรบ้างหนึ่งละติดต่อหาเตียงโทรหาเบอร์กลางของโรงพยาบาลแต่ละแห่งที่เราจะกลับเราอยู่จังหวัดเลยเราต้องการกลับมาจังหวัดเลยอำเภอนาด้วงก็หาเบอร์โทรกลางของอำเภอนาด้วงที่จะได้ติดต่อ เมื่อติดต่อได้แล้วเราก็จะต้อง เราจะได้รับคำแนะนำค่ะแล้วเราต้องปฏิบัติตามคำแนะนำ ทำยังไงเราถึงจะกลับมาที่นาด้วงได้ ด้วยรถส่วนตัวไหมด้วยจ้างไหมด้วยมูลนิธิไหมมีหลายช่องทางเราก็ลองติดต่อดูจนเราสามารถกลับมาได้กลับมาเขาก็เอาเข้าสถานที่ กักก่อนกักตัวก่อนเพื่อที่จะรอตรวจพอได้ตรวจแล้วถ้าเกิดว่าผลลบเราก็ไปอยู่สถานที่ที่กักตัวที่มีอาหารให้3มื้อมีที่นอนมีที่พักผ่อนให้ เราโชคดีนะอย่างน้อยเราได้กลับมาบ้านไม่เจอเชื้อแต่ถ้าเจอเชื้อแล้วเนี่ยก็เข้าสู่โรงพยาบาลไปดูแลเอ็กซเรย์เจาะเลือดได้รับยาต้านไวรัสครบ5วันเราไม่มีภาวะแทรกซ้อนไปอยู่โรงพยาบาลสนามรออีก10วันเพื่อที่จะกลับไปสู่ชุมชนจนรักษาจบกระบวนการเราโชคดี ที่เจอเชื้อที่ตรวจพบเชื้อเราได้รู้กระบวนการว่าเมื่อติดเชื้อแล้วเราจะต้องทำอย่างไรบ้างเราแบ่งปันสิ่งนี้กับคนอื่นค่ะท่านผู้ฟังมีคนอื่นที่เรารู้จักและไม่รู้จักอีกหลายๆคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือเมื่อเรามีประสบการณ์แล้วเราก็แนะนำเข้าไป แนะนำช่วยๆกันค่ะเขาก็จะได้รับการช่วยเหลือกว้างขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็จะมีเตียงรอรับเขาอยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอนาด้วงหรือหลายๆอำเภอเตียงยังว่างนะคะท่านผู้ฟังคะเราสามารถติดต่อที่จะเข้ามารักษาได้ขอให้ติดต่อมานะคะเพราะบางครั้งเนี่ยเราจะบอกว่าทำไมไม่มีหน่วยงานที่ไปประกาศหาอ้าวมันคนละเรื่องกันแสดงว่าเราเข้าใจผิดจะให้เขาไปประกาศหาว่ามีใครติดเชื้อเอารถไปรับแบบนั้นมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะเราต้องรู้ธรรมชาติของโรคก่อนว่า โรคโควิด -19 เนี่ยมันเป็นโรคติดต่อ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เป็นมนุษย์เป็นคนเนาะเจ้าหน้าที่ในด้านการช่วยเหลือกับกลุ่มผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เป็นมนุษย์เป็นคนสามารถติดเชื้อได้เช่นเดียวกันกับท่านเพราะฉะนั้นการป้องกันผู้ที่จะให้การช่วยเหลือคนอื่นน่ะต้องป้องกันเขาให้ดีเพราะถ้าเมื่อไหร่เขากลายเป็นคนติดเชื้อหรือคนป่วย ก็จะ ไม่สามารถช่วยเหลือคนอื่นๆได้นะคะเพราะว่าเขามีศักยภาพมีความรู้ความสามารถเฉพาะทางในด้านสาธารณสุขได้ด้านการดูแลสุขภาพ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจเห็นไหมคะท่านผู้ฟังคะคำว่ามองโอกาสในวิกฤตที่เจอเนี่ยมันจึงเริ่มจากมองตรงไหนก็ได้ค่ะท่านผู้ฟังไม่ต้องไปมองใหญ่ๆว่า เราเจอวิกฤตตรงนี้แล้วตายอย่างเดียวเลยงานก็ตกหนี้ก็มี เชื้อก็ติดนะคะอะไรหลายๆอย่างนะเวลาที่ติดเชื้อเนี่ยมันความคิดอย่างเงี้ยเข้ามาเพราะฉะนั้นสติต้องมาค่ะท่านผู้ฟังคำว่าสติก็คือการรู้ตัวณขณะนั้นอ้าวเราติดเชื้อเหรอ เราติดเชื้อมันลงปอดหรือยังยังหายใจได้อยู่ยังไม่ตายเนาะ ติดต่อโรงพยาบาลรักษาก็ได้แล้วตอนนี้กำลังจะได้รับการรักษาแล้วเราจะได้กินยาเราจะได้รักษากับหมอแล้วสักวันหนึ่งเราก็หายจนมาถึงวันที่เราหาย14วันหลังจากกักตัวและรักษาตัวในโรงพยาบาลเราปลอดภัยเนี่ยเห็นไหมคะสิ่งที่มีค่าที่สุดก็คือชีวิตเราค่ะท่านผู้ฟัง ทำอย่างไรชีวิตของเราจึงจะปลอดภัยและมีการเติบโตและพัฒนา ทั้งทางด้านจิตใจและร่างกาย คำว่าการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ทุกคน เราก็รู้อยู่แล้วว่าร่างกายเรามีความเสื่อมเป็นธรรมดาถูกไหมคะมันก็ต้องเสื่อมไปอยู่แล้วล่ะอายุมากขึ้นหูตาฝ้าฟางอะไรมันก็ต้องเกิดขึ้นแขนขาจากที่เดินได้ขึ้นบันไดได้ไม่กงไม่เกาะเราก็ต้องเกาะต้องคืบต้องคานมันเป็นธรรมชาติอันนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าความเสื่อมมันเป็นไปธรรมดาแล้วมันก็ต้องเกิดขึ้นแน่ๆในสิ่งที่เราต้องรู้ว่าอนาคตมันไม่แน่นอนเนี่ยสิ่งนี้เกิดขึ้นแน่ๆที่เรารู้ณปัจจุบันเรายังไม่ถึงจุดนั้นเราสามารถทำอะไรได้บ้าง รีบทำค่ะท่านผู้ฟัง แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเพื่ออนาคต บางคนก็บอกว่าการคาดหวังการมองในอนาคตการคาดหวังไปในอนาคตให้เกิดความทุกข์แต่บางสิ่งบางอย่างเราต้องคาดหวังแล้วเราก็ต้องวางแผนว่า ถ้าเกิดว่าเราอายุยืนไม่ตายง่ายเนาะอาจจะต้องเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ เพราะว่ายังไม่ตาย60เสื่อมแน่ๆตอนนั้นงานก็เกษียณแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหน รายได้ที่มีจากการทำงานเดือนละ 4-5 หมื่นอ่ะบางคนโชคดีหรือว่า 2-3 หมื่น หนี้สหกรณ์เคลียร์เสร็จหรือยัง หลังจากถ้าหากเกษียณแล้วยังใช้หนี้อยู่ไหวไหมจะหาเงินที่ไหน เกษียณแล้วลูกเต้าลูกหลานก็มีครอบครัวไปหมดแล้วใครที่พอเราจะอยู่ได้ด้วยเพราะลูกแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเราทำหน้าที่ของความเป็นพ่อเป็นแม่เขาก็เติบโตไปเป็นครอบครัวใหม่เขาก็มีทำหน้าที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาไป เราจะไปพึ่งพาลูกหลานอยู่ไหม <coughs> สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องของการคาดหวังแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราจะต้องมองว่าอนาคตมันสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนแหละก็คือความแก่ความชราเกษียณร่างกายที่ทรุดโทรมแล้วเราจะดูแลตัวเองณจุดนั้นได้อย่างไร ไม่ให้เป็นภาระต่อตนเองและคนอื่นถูกไหมคะแล้วเราก็ต้องกลับมาว่าเอ๊ะสุขภาพเราต้องแข็งแรงนะแข็งแรงตามวัยไม่ใช่เสื่อมไปตามวัย เราทำอย่างไรร่างกายเรายังคงจะสามารถใช้มันได้ไม่ป่วยจิตใจไม่หดหู่ท้อแท้สิ้นหวังมีที่อยู่ปัจจัยสี่ที่อยู่อาศัยเราจะไปอยู่ที่ไหนณตอนนั้นที่เป็นที่ที่ของเราที่จะเป็นอิสระนั่นคือบ้าน อาหารเราจะกินจากไหนเรามีเงินที่จะซื้อไหมถ้าเราไม่มีที่จะผลิตอาหารเองหรือเรามีที่พอที่จะปลูกผักเลี้ยงไก่เลี้ยงปลากินไข่กินผัก พออยู่มีที่เลี้ยงนาหรือว่ามีเงินซื้อข้าวมาไว้กินโอเคอยู่ได้ตลอดชีพ อาหารได้แหละที่อยู่อาศัยมีบ้านแหละเห็นไหมคะเมื่อเจ็บป่วยเราจะมีสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลยังไงถ้าเกิดว่าเราอยาก ได้การรักษาพยาบาลดีๆซื้อประกันไว้ เพื่อที่จะไปรักษาที่ไหนก็ได้ที่เราไม่ต้องจ่ายเงินนะตอนนั้นเผื่อเราไม่มีตังค์ โอเคซื้อไว้เห็นไหมคะนี่คือเรื่องของยารักษาโรคการรักษาเครื่องนุ่งห่มมันก็ไม่เท่าไหร่เสื้อผ้ามีอยู่แล้วไม่ต้องไปตามแฟชั่นมีผ้าห่มสะอาดสะอาดมีที่นอนสะอาดสะอาดนั่นก็โอเคแล้ว เห็นไหมคะท่านผู้ฟังคะสิ่งนี้คือเรื่องของการวางแผนว่าเราจะต้องมีเป้าหมายในอนาคต ที่เป็น พื้นฐาน ไม่ต้องไปเวอร์วังกูจะมีเงิน10ล้าน20ล้านเมื่อมีตอนนั้นฉันจะทำนู่นนี่นั่นมันเกิดมันไม่ใช่เป้าหมายแต่ว่ามันเป็นความเพ้อฝันนะคะท่านผู้ฟังคะมันต่างกันเนาะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ฟังคะการใช้ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยให้เราหันกลับมาค่ะไม่ว่าตอนนี้เราจะเผชิญอะไรอยู่เราต้องรู้ตัว ถามตัวเอง ว่าชีวิตตอนนี้เราคืออะไรเป็นอะไรอยู่เป็นยังไง เราต้องการแบบไหนของชีวิตเราต้องอยู่แบบไหนเมื่ออายุ30ปี40ปี50ปี60ปีหรือ70ปี ถ้าให้ดีถึงขนาดเราต้องบอกว่าเราจะตายอย่างไร นั่นคือการบรรลุซึ่งถึงความ เขาเรียกว่าสูงสุดของชีวิตละค่ะถ้ารู้ว่าเราจะตายอย่างไรตายแบบไหนถ้ารู้ได้นะคะตายอยู่ที่ไหนก็แล้วกันค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราจะตายเมื่อไหร่ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่รู้แต่วางแผนได้ค่ะท่านผู้ฟังวางแผนได้ว่าหนึ่งละฉันจะไม่ตายด้วยโรคเบาหวานความดันถูกไหมคะมาปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่นะคะเพราะเห็นคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจมันทรมานเหลือเกินเดี๋ยวหาหมอเดี๋ยวหาหมอเราไม่เอาแบบนี้เราก็มาดูแลสุขภาพออกกำลังกายเลือกอาหารดีๆทำจิตใจให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสหันมาดูแลสุขภาพดีกว่ามาทำลายสุขภาพเห็นไหมคะ เราทำได้เราเลือกได้อยู่ที่ว่าคุณทำแล้วหรือยัง นะคะถ้ายังไม่ทำเรื่องวันนี้ไม่สายค่ะท่านผู้ฟังไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรชีวิตเราก็ต้องดำเนินต่อไป ใครสามารถที่ทำอะไรยิ่งใหญ่ได้ทำ ใครสามารถที่ทำอะไรเล็กๆเพื่อตัวเองไม่เป็นภาระของใครทำอย่าสร้างตัวเองให้เป็นปัญหาของคนอื่นบางคนชีวิตไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ทำตัวให้มีปัญหา เพื่อสร้างความเครียดแค้นให้กับปวงชนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะคะท่านผู้ฟังคะเรามีอะไรดีๆทำค่ะแล้วเราก็แบ่งปันให้กับคนอื่นเมื่อเราพอในสิ่งที่เรามีแค่นี้คือความสุขคือความใช้ชีวิตแบบวิถีชีวิตใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้รายการใจใสกายสุขต้องจากลาไปก่อน
ไม่มีเทียบเทียม
พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะ
อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน
น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ใช่เทียนอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน
แม้ว่าแม่เราจะบอกจะบ่นจะว่าจะดุจะสอนสั่ง แม้ว่าเราจะดื้อไม่หือไม่อือไม่ได้ดังแม่หวานเราจะเป็นเด็กน้อยเป็นลูกของแม่แม่เราจะพลาดพลั้งความรักแม่กว้างกว่าท้องฟ้าครอบพื้นพระสุธาและกระซองวิสังเราไม่รู้เราจะโตไปได้เป็นอะไรอะไรที่แม่ชอบเราได้แต่ยืนยันด้วยใจของเด็กตัวเล็กที่อยากกอดจะเป็นความหวังจะเป็นเด็กดีจะทำหน้าที่ไม่อิดไม่ออดจะมีพลังด้วยไออุ่นรักเพื่อผู้หญิงที่เราอยากกอดผู้หญิงที่เราอยากกอดตลอดชีวิต
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตา ใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป